Hi everyone, today we will be learning about how much or how many English with Teacher Jin. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันนะคะเรื่อง how much or how many นักเรียนรู้กันแล้วหรือยังว่าใช้ยังไง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ดูที่รูปภาพแรกนะคะ นักเรียนมองออกไหมคะว่าคำไหนจะใช้ how much คำไหนจะใช้ how many ให้นักเรียนคิดไว้ในใจก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นนักเรียนต้องรู้การใช้ how much how many ก่อนนะคะสองตัวนี้ค่อนข้างใช้ง่ายไม่สับสนนะคะจำไว้ง่ายๆว่า how much ถามปริมาณหรือราคา how many ถามจำนวน แต่ต้องจำโครงสร้างให้แม่นเท่านั้นเอง How much จะใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ ส่วน how many จะใช้กับนามนับได้พหูพจน์นะคะ จากรูปภาพเราจะเห็นสิ่งที่นับไม่ได้อยู่ 3 รูปภาพ sand ทราย water น้ำ sugar น้ำตาล สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถนับได้นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถนับทรายทีละเม็ดได้ นับน้ำทีละหยดได้ สิ่งที่นับได้ก็จะมีอยู่ 4 อย่างนะคะ คือ flowers rhinos birds grapes นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าจะอยู่ในรูปของคำนามพหูพจน์นะคะ If you can count it, use many. ถ้าคุณสามารถนับมันได้ให้ใช้ many อย่างข้อนี้นะคะ flowers ดอกไม้เป็นคำนามเติม s เป็นคำนามที่อยู่ในรูปของพหูพจน์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ many ค่ะ If you can count it, use much. ถ้าคุณไม่สามารถนับมันได้ให้ใช้ much. There is too much water on the floor. Clean it up. คำนามในข้อนี้คือคำว่า water water ก็คือน้ำนะคะ น้ำเป็นคำนามที่นับไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงใช้ much ค่ะ There are too many people in line. มีคนจำนวนมากอยู่ในแถว ข้อนี้คำนามพหูพจน์ก็คือคำว่า people นะคะ people แปลว่าคน คนนับได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงใช้ many ค่ะ ต่อไปมาดูข้อนี้กัน ข้อนี้น่าสนใจมากค่ะ The teacher give us too much homework. คุณครูให้การบ้านพวกเราเยอะมาก ข้อนี้คำนามคือคำว่า homework ที่แปลว่าการบ้านนะคะ การบ้านเราไม่สามารถนับได้ ครูอาจจะให้หน้านี้นิดนึง หน้านี้อีกนิดนึงนะคะ เราไม่สามารถนับเป็นหน้าๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงใช้คำว่า much ค่ะ ต่อไปมาดูในรูปแบบประโยคคำถามบ้างนะคะ ข้อนี้คำนามก็คือคำว่า cookies คุกกี้เป็นคำนามพหูพจน์ รู้ได้อย่างไรว่าเป็นคำนามพหูพจน์ เพราะว่าคำว่า cookie เติม s นักเรียนเห็นไหมคะ ประโยคคือ How many cookies do you eat? ต่อไปข้อนี้นะคะคำนามก็คือคำว่า orange juice นะคะ คือคำนามพหูพจน์ที่นับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงใช้คำว่า much ประโยคคือ How much orange juice do you want? He put so much salt in the soup that it tastes horrible. คำนามในข้อนี้นะคะคือคำว่า salt salt S A L T salt แปลว่าเกลือนะคะ เกลือนับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงใช้คำว่า much ค่ะ ในประโยคคำถามนะคะ เราจะใช้ how much how many ขึ้นต้นประโยคนะคะ แล้วตามด้วยคำนาม ข้อนี้คำนามคือคำว่า boat ที่แปลว่าเรือนะคะ คำนามเติม s เป็นพหูพจน์นับได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ how many ค่ะ คำนามในข้อนี้คือคำว่า sand sand ที่แปลว่าทรายนะคะ sand นับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงใช้คำว่า how much ในการตั้งประโยคคำถามค่ะ สรุปนะคะ คำนามพหูพจน์ที่นับได้ให้ใช้ many ส่วนคำนามพหูพจน์ที่นับไม่ได้ใช้ much ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าประโยค how much how many ใช้ยังไงนะคะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปทำแบบทดสอบนะคะ ฝึกทำข้อสอบกัน มีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ ให้นักเรียนเติมนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะในการเรียนรู้ในวันนี้ ครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันอีก ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย